ครับสำหรับเคสนี้หมอทำ upper lip lift นะครับพร้อมกับหุบปีกจมูกให้คนไข้ไปด้วยนะครับ เพราะว่าปีกคนไข้ไม่ได้บานมากนะครับ ก็หุบเข้ามาพอดีนะครับ เคสนี้หมอตัดออกนะครับ ประมาณ แปด มิล โดยทั่วไปหมอจะตัดประมาณ ห้า มิลนะครับ แต่เนื่องจากระยะของคนไข้ระหว่างจมูกกับปากบนเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวและยืดมากนะครับ อันนี้หมอก็เลยตัดออกชิ้นนี้นะครับ ประมาณ แปด มิลนะครับ หลังจากทำเสร็จ เรียบร้อยนะครับวันนี้หมอก็เย็บเรียบร้อยนะครับหุบปีกลงรูจมูกสวยงามนะครับ ปากคนไข้จะบวมนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเคสนี้คือ หนึ่ง บวมจากยาชาด้วยและสองนะครับคนไข้ฉีดฟิลเลอร์ปากบนมานะครับ เวลามีการอักเสบหรือว่ามีการบาดเจ็บบริเวณนี้นะครับ มันก็จะมีการบวมนะครับ แล้วก็ตัวฟิลเลอร์ที่เคยฉีดมานะครับ ก็จะดูดน้ำเข้าหาก็จะทำให้บวมมากกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวยุบบวมแล้วก็จะสวยงามพอดีนะครับ ส่วนระยะใหม่ที่หมอคาดไว้นะครับ ก็กำลังดีนะครับ เป็นระยะที่พอดีนะครับ ก็คือหนึ่งต่อสองนะครับหนึ่งข้างบนหนึ่งข้างล่างสองส่วนนะครับ ก็จะเป็นระยะที่สวยงามพอดีนะครับ แล้วก็จะยกปากบนของคนไข้ขึ้นทั้งแผงนะครับ ถึงมุมปากเลยนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปถ้าเราไปทำนะครับ หลาย ๆ ครั้งตัดแค่บริเวณนี้ก็จะเผยอแต่ตรงกลางทำให้มุมปากคนไข้ตกนะครับ วันนี้หมอจะพยายามยกมากที่สุดนะครับ แล้วก็หุบปีก เคสนี้ก็จะได้ประโยชน์หลายอย่างเลยร่องแก้มคนไข้จะตื้นขึ้นรูจมูกสวยงามมากขึ้นปีกหายบานนะครับ แล้วก็ยกปากขึ้นปากบนจะหนาเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ